เฮ็ดเมมอยู่นี่
ค่ะ
สร้างหัวหน้าสร้างเลย
โอ้ย
เลยฝัน
นมัสการคร
ว่าหลายหลายคนตายอยู่หั่น
ั บ อืม
แล้วสุกแล้วเขาเมม เราเลยว่าเราบ่เขา บัดนี้เราเลยว่าโอ้ยอาจารย์ซอยเนี่ยถอนมาสั่น แล้วเลยว่าเขาเลยว่าเห็นอาจารย์ถือเลข97อยู่พุ่นน่ะ เขาเลยพากันซื้อ
ค่ะ
ในความฝันเขาเลยไม่เห็นแม่ให้มันนี่ล่ะได้ซ้ำนี่ล่ะเงินกฐินน่ะ
ค่ะ
ในเท่านี้ล่ะ
พี่น้อง
ยังหนาจั่วบัดนี้
พี่น้องทำบุญมานำกะสาธุสาธุเด้อค่ะ พี่น้องค่ะ
บ่ทันได้แล้ว
เงินทุกบาททุกสตางค์ก็เอามาให้แต่ว่า
ซ่อมแซมเมนบ่ครับ
ก็
ฮะ
หรือซ่อมแซมหรือว่าเฮ็ดใหม่เลย
ยังบ่ทันได้แล้วเนาะค่ะเนาะ
อัน
เสริม
มุ่งหลังคาบ่ทันมีหลังคาจักเที่ย ได้เฮ็ดกฐินมาหันได้ นี่ล่ะเงิน 80,000 90,000
ครับ
งวดว่างหันหลวงพ่อให้สองหางเด้เนาะค่ะเนาะ
แม่น
งวดเมื่อกี้ให้ตัวใดเนี่ยค่ะย้ำ FC บางท่านบ่ได้
งวดเมื่อกี้ให้สองหางไงคือ97
ค่ะ
ก็เลยว่า97นี่มันมาทั้ง7ทั้ง9แล้วมันอาจสิ คู่กันแล้วก็สิเป็น47
กอดคอกันมาบ่ครับ
97มันกอดข้อกันมานะ
ครับ
ว่าเฮ้ย 100% คักๆนี่ว่าซั่น บ่เคยเห็นมันคักปานนี้มาเห็นคักปานนี้ละ พอดีว่าผู้เจ้าเขียนใส่ใบตองไว้ก็เขียนใส่ใบตองมันออกได้ว่าซั่น
ค่ะ
มันละออกอีหลี
เจ๊ตังเขียนใส่ใบตองไว้มื้อนั้นก็เลยแปะไว้หั่นค่ะเทื่อไผมากก็สิได้โชคนำแน่หั้นนะ
นั่นล่ะเขาเจ้าก็เลยออกมันเลยได้อยู่นั่นล่ะ โอ้ยสร้างเต็นท์ว่าซั่นเมื่อวานนี่ มันเลขออก พอดีมาเบิ่งเมมก็สิแล้วพอดี
ตรงๆเลยเหรอครับ
พอดีแล้วเขาเจ้าก็เลย พากันเมื่อบ่เฮ็ดเมมแล้วก็เมื่อ จ่ายเงินเมื่อวานนี่แล้วหมด แล้วก็ยังหน้าจั่วบัดนี้กับทาสีบัดนี้ กับเฮ็ดใบลักกาไอ้ทางล่าง ก็สิ ค่อยๆแปะๆไปแล้วว่านะโดนๆไปพุ่นละ ได้ยามใดก็ค่อยเฮ็ดไปแต่เล็กแต่น้อย
ไปหลวงพ่อพา FC เพิ่นย่างเข้าไปชมเนี่ยที่
ไปมามาสั่นมา
ครับ
มาเบิ่ง ยังมึงใดแน่มึงใดมันเป็นแบบ เติมแน่
ครับ
ก็บ่มีหม้องเติมบอกว่ามันก็ยังแต่หน้าจั่วก็แล้วหน้าจั่วก็ซ้ำแล้วนั่น
อันนี้สร้างแล้วเพิ่นเฮ็ดแล้วไปส่วนหนึ่งบ่ครับอันนี้
นี่ งบเงินเขามีเท่านี้
ครับ
เอาไปตามงบนะ เอาไปตามงบเงินเขามี เอารถไปฝากไว้เมื่อกี้นี่ รถน้อย เอารถไฟฟ้าเนาะ
ครับ
แล้วก็
โอ้ ปลาไหล
โอ้ นี่เด้อ
นี่บ่
นี่
ครับเด้อ FC ที่ได้ทำรวมทำบุญมานะครับก็ได้สร้าง
โอ้
ลาก็ยังหน้าจั่วสีหน้านี่ล่ะ
ครับได้หลังคาแล้ว ครับ
ยังหนาจั่ว
ยังหน้าจั่วสีหน้ากับอันนี้ล่ะ ผ้าต่อผ้าสีนี่ล่ะ คือไปได้เนาะ
โอ้สวยงามสวยงามครับ
บาดนี้คืออยู่ นี่แล้วก็จะมาบังอยู่นี่ละนี่ดิ เด็ก เขาเจ้ายังไง
ใช่ล่ะ
หืมเอา
อ๋อ
เขียนไว้นี่ได้ตัวนี่
มันอยู่ใบตองใน79นะใบตองอยู่ดิ
งวดที่แล้วตัวนี้
งวดที่แล้ว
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 อืม
อันนี้เป็นงวดที่แล้วแต่ว่าตอนนั้นใบตอง
โอ้อันนี้งวดวัน
อืม
เขาเปิดมาเอาอยู่นี้
บอกครับ โอ
เอาอยู่ใบตอ้งก็มาเอาอยู่นี่
ครับได้ทั้งบนทั้งล่าง
ได้ทั้งบนทั้งล่าง
61
เฮ้ยสั่งตัวหมู่บ้านนี่
ครับ
โอ้
โอ้
สนุกว่า
ลายมือบุญธรรมหมานแท้
เนาะ
ว่า
มันตั้งว่าคือว่าลายมือคุ้นๆซั่นเด้อันเนี้ย
ลายมือคุ้นๆ <laughs>
ลายมือคุ้นๆเออ
เอาบาดนี่
อ่ะมาทีนี้เอาตองวดตัว
เอาต่องวด
ต่องวดขอ
ตองวดขอตองวดได้แล้ว
ขอตองวดขอตองวดนี่ก็95
เพื่อ
96
เด็กฮะ
มันมาแล้ว
มา
มาแล้วบ่หลวงพ่อ
เขียน
มาแล้ว95 96
มาจังไดเนาะครับมาเป็นความฝันหรือว่าเป็นจังไดเนาะครับ
มาเพิ่นมาบอกว่าต่อเด้อ95 96เพิ่นว่าจังซี่แหม นี่เขาอยากแล้วอันนี้
โอ้ยจากแล้ว
โอ้
เขาจะใส่หน้าพรม
ใส่เม้นท์นะสั่งเม้นท์ให้เสร็จให้แล้ว
95 96เพิ่นว่า มาบัดนี้นั่น 100% ว่าซั่นเขาบอกให้ร้อยเลยได้บัด
เอา โอ้เขียนใส่ใบไม้เลยมา
ใบตองอีเลีย
บาดนี่
ใบไม้จังซี่ละใบไม้นำโชคเนาะ
ครับ
ใบไม้นำโชคนี่ ว่าโห
ย้ำคุณนะหลวงพ่อตอนนี้หรอก
95 96
95 96
หลวงพ่อรวย อยู่วัด
บาดนี้อัน
ครับ
เพิ่นนั่นบอกลอตเตอรี่เขาอัน ได้ว่าเลข6ตัวนั่น เอานามสกุลพ่อใหญ่แพงเด้อเห็นพ่อใหญ่แพงมา105 679เพียงตัวเดียวยังว่าอยู่
ครับ
เพียงตัวเดียวเพราะท่านสิได้เป็น โอ้ยหลายล้านอยู่โอ้ยเป็นนั่นเป็นหกแต่ของเจ้ามันเป็นเก้า
เกือบถึงประมาณใหญ่เนาะครับเนาะ
ถ้าปิ้นหัวขึ้นมันก็เป็น979แล้วอันไม่ได้ปิ้นหัวขึ้นตัวนี้ มันเป็น679อันเลขหน้าเนี่ยเอาน้ำเอาอายุเพิ่น105เลข3ตัวอยู่ตัวหน้า3ตัว
ครับ
มาซื้อลอตเตอรี่เขาเจ้าก็สิได้อยู่ แล้วมันมาออก105 979บอกกับเจ้า105 679มึงรู้เหรอ
โอ้ยกัน
ตัวเดียว
ถ้ามันหัวหกกลับขึ้นเนาะ
หัวกลับขึ้น
ได้เงินล้านเลยนี่
ตรงตรง
ได้สร้างให้แล้วเลย
โอ้ยก็ยังว่า คาดจะได้บ่ได้ คาดจะได้ในซ้ำนี่เอางวดหน้าเพิ่นสิให้ใหม่ดอกมาเพิ่นมาบอกแล้วนี่ แต่
ผู้เก่าหมอครับหลวงพ่อ
ผู้เก่ามาบอกแล้วนี่
ชุดขาวนี่นะ
ชุดขาวนี่ล่ะ
ครับ
มามันมาตรงกันกับนอตตี้ซะบัดนี้
ครับ
ตรงบ่เป็นหยังครับขอแต่ให้ออก
ตรงกับรถตี
95กับ96
95 96
95 96อาจจะเป็น95 96หรือ69นี่นะ
ครับ
เลขตัวเดียวกัน
ไปกลับเอาเนาะ ไปกลับ มา
บ่คิดได้ว่ามันสิมาจังสี่เด้อีบ่หั่น
เข ยนใส่ใบไม้นี่จังออกดีจัง
หมาน หมาน
หมานแต่ได้
ค่อยหมาน
หมาน
ใบไม้นี่ใบไม้นี่ใบไม้นี่ในป่านี่หมานแต่เด้
ครับ อ่ะ ครับ
ว่าหั่นเห็นบ่
โอ้
เจ๊ตังออก97เห็นบ่ว่าหั่น ออกเต็มๆเลย97 79น่ะ
9596หลวงพ่อรวยงวดวันที่1 กุมภาพันธ์ 2567ต่องวดเลยเนาะ
ต่องวดเลยต่องวดก็ยังต่องวด
9596
ว่าหันมันได้4ว่ามันออก577มันได้477เพราะมันได้744 477มันกลับกันไหม
ครับ
และบ่มั่นใจก็เลยให้เอา47มันก็เลยไปออก47 44
สามตัวบ่มีบ่หลวงพ่อ
5 สามตัวนั่นเลขสามตัวมันสิมาเด้อ6 6 5 9
จ่อๆนี่เนาะ
นี่ละสามตัวมันสิมีตัวนี้
659ก็อยู่ในตัวเลขหมู่นี้คือเก่าเนาะ
นมัสการค่ะ
59
6 5 9อยู่ในตัวเลขคือเก่า
ใช่ ขอไปตองนะ
มานี่จุบ่นี่บ่เป็นกอดข้อกันนะจูงแขนกันมาเลยเด้อ
เอา
โอ
บัดนี้
แขนกันมาเลย
โอ
ค่ะ
บาทเนี่
้
้
ย
จูงแขนกันมาเลยเด้อ
หก
แหงพันลุ่มๆเนี่ยบาทเนี่ย
อ้ายกับน้องอ้ายกับน้องอ้ายกับน้องก็คือ6959นะ จูงแขนกันมาเลย
ว่าจะไดก็ค่ะหลวงพ่องวดที่แล้วค่ะงวดนี้เพิ่นมาให้มาแล้วบ่ค่ะ
ให้มาแล้วนี่
โอ้ให้ต่องวดบ่ค่ะ
งวดที่แรกเพิ่นกอดข้อกันมาเห็นว่ามันเก้ามากับเจ็ดมา มานำกัน
ค่ะ
เห็นว่าอาจจะมัน79หรือ97กันยังว่าอยู่นั่นนะกับ ตัวกันมันก็74 94น่ะเห็นบ่
ค่ะ
มันไปเลยออกตัวเทิงเลยมาบอกเจ้าเจ้าไปเขียนลง51กันไว้มันไปเป็น 61
ค่ะ อืม
เป็น 61 หั่น
เขียนเลขหกใช่ไหม เขียนเลขหกใช่
เขียนเลข6ใส่เหรอ
บัดนี้อันผู้ใดมาเขียนไว้แต่เบิ่งบ่อันนี้
ค่ะ
ต่างเขาแล้วมาเห็นเขาและซื้อ
นี่
695
ครับ
นะเขียนใส่นี่ไว้นะคะหลวงพ่อ
659ไหม
บ่เห็นเลยอยู่นี่
659 เดี๋ยวเขียน
เขาไปเห็นใบตองอยู่หันนั่น
สามตัวนะ
ค่ะ
659 เดี๋ยวเขียน659
ครับ
เขาเห็นหัวหน้าเขาไปตากกันเขาเห็นใบตอง พอดีเห็นใบตองแล้วก็เลย เสื้ออยู่ใบตองอยู่ใน79
เจ๊ตังเขียนก็เลยเอาวางไว้ให้สร้างหั่นล่ะให้เพิ่นเห็นนำแน่ ผู้เพิ่นเฮ็ดอันเมมเนาะค่ะหลวงพ่อเนาะ
เพิ่นก็โอ้ยเพิ่นก็เฮ็ดบุญนำอยู่นี่ก็ได้
ค่ะ ค่ะ ถูกหลายบ่คะหลวงพ่อสร้างก็ได้
เฮ้ยเขา มันอั้นเขาบ่ได้เขาได้ครึ่งเดียวนึง
โอ้ เป็นเลขดังเนาะค่ะเนาะ
ได้ครึ่งเดียว
ค่ะ
บัดนี้ก็เลยบอกว่าโอ้ยโรงเรียนอันเลขออกวันครูนี่ย่านมันจะย่านจะเป็น16ก็เลยว่าจังซี่
ค่ะ
คันบ่16ก็19เลข16มันเลขตัวเดียวกันก็เลยว่า
มันมักออกเนาะค่ะวันครูเนาะ
มันคือคักแท้ว่าซั่น
เอาครับท่านผู้ชมนะครับ
แสดงว่า เป็นบุญ
ก็ มาขอต่องวดเลยนะครับก็ได้แล้วนะครับ หลวงพ่อรวย
ไหน
งวดที่แล้วแตกบนล่างนะครับ
บอก
งวดนี้ก็ได้ตัวเลขแล้วเนาะเอามาสรุปเบิ้งตัวเลขกันอีกเทื่อนึงนะครับ
ว่า
เบิ้งในใบไม้อาจจะบ่ชัดเนาะเบิ้งอีกเทื่อนึงนะครับ สำหรับตัวเลขของหลวงพ่อรวย
เจ้ารวบรวมมาได้ กินแน่ได้ดีก็ดีใจ
นะครับ มีแค่นี้นะครับ
ถ้า
งวดวันที่1 กุมภาพันธ์ 2567
เก้า ได้ง่ายๆเด้
659 แล้วก็9596แค่นั้นเนาะ
พระเจ้า
พี่น้องก็เอาไปวิเคราะห์พิจารณาเบิ่ง
บัดนี้งบอยู่ประมาณอยู่
นะครับ ออกปุ๊บปล่อยปั๊บได้มาเลยนะครับ หลวงพ่อรวย
ปีใหม่
นะครับแอดมาตามถึงกาฬสินธุ์นะครับ
แล้วเลย
งวดที่แล้วหลวงพ่อให้
แล้วเลย
แข็งๆคือกันเนาะก็แตก บนแตกล่างสำหรับงวดนี้ก็
นี่ผมซื้อดอก
ได้ตามนี้เนาะพี่น้องมักชอบจังค่อยเอาเด้อบ่มักบ่ชอบเบิ่งแล้วผ่านๆเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับก็ ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับครับเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจนะครับที่สำคัญกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะบ่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆจากทางช่อง
ร่วมกัน
สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ
ได้รับ40,000